ครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูที่แบบฝึกหัดท้ายบทหกนะครับทีนี้ก็มาเริ่มดูที่ข้อหนึ่งใหญ่ ของมันนะครับ เขาบอกว่า ผู้ผลิตแผ่นพลาสติกนะครับเพื่อทำบัตรเครดิตให้ธนาคารแห่งหนึ่งครับเชื่อว่าวงคำว่าเชื่อว่าไว้เนี่ยคือเขาต้องการให้เราทดสอบที่มันมีคำว่าเชื่อว่าอะไรเงี้ยนะ ความยาวโดยเฉลี่ยนะครับ ของแผ่นพลาสติกนั้นได้มาตรฐานนะครับโดยมาตรฐานเนี่ยมันมีตัวเลขเท่ากับเท่าไหร่นะก็คือหก นะครับเพราะงั้น เราต้องการทดสอบ ตัวนี้ครับว่า มิวเนี่ยนะ ค่าเฉลี่ยนะครับมันเท่ากับ หกหรือเปล่านะครับ แล้วทีนี้มาดูตัวต่อไปนะครับ เมื่อมิวเนี่ยคือความยาวเฉลี่ยเท่ากับหกแล้วเนี่ยนะ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ย มิวมันก็เป็นประชากรใช่ไหมเพราะงั้นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยตัวนี้ก็เป็นประชากรเหมือนกัน ก็คือซิกมานะระวังไว้หกกับซิกมามันจะคล้ายๆกันนะครับแล้วซิกมามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ทีนี้ก็ปิดวงเล็บไว้ ทีนี้มาดูต่อนะครับ ถ้าสุ่ม แผ่นพลาสติกนะสุ่มมันก็เป็นตัวอย่างแหละนะเพราะงั้นตั้งแต่คำว่าถ้าไปมันก็เป็นประโยคตัวอย่างนะครับสุ่มแผ่นพลาสติกมาตรวจสอบทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่ครับสี่สิบเก้าแผ่น นะครับ จะได้ n เล็กเท่ากับสี่สิบเก้า พบว่าความยาวเฉลี่ย นะเฉลี่ยตัวเนี้ยนะมันคนละคนละเฉลี่ยกับตัวนี้ นะครับ มันจะกลายเป็น x bar เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่ประโยคในสีชมพูนะสีชมพูมันเป็น ของตัวอย่างเพราะมีคำว่าสุ่มใช่ไหมครับเพราะงั้น x bar ก็เท่ากับ หกจุดห้า นะครับเนี่ยแค่แกะตรงเนี้ยมันก็ยากแล้วนะครับ จงทดสอบความเชื่อ นะครับว่า ผู้ผลิตแผ่นพลาสติกเนี่ย เขากล่าวถูกต้องหรือเปล่า นะครับที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเพราะงั้นก็กำหนดค่าอัลฟามาให้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เราก็เขียนย่อว่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะศูนย์ตัวหลังเนี่ยมันไม่มีค่านะศูนย์หลังหนึ่งมันไม่มีค่าก็เขียนแค่นี้พอ นะครับ ทีนี้ เรามาเริ่มทำตามทั้งหมดห้า step การทดสอบสมมติฐาน นะครับถ้าไม่คล่องก็พยายามใช้แผ่นนี้ไปก่อน นะครับใช้ สีดำแล้วกัน ทีนี้มาดู step หนึ่งนะครับ ใน โจทย์เนี่ยมันมีบอกไหมว่าให้ทดสอบแบบมากกว่าน้อยกว่า นะ มันแค่ให้ทดสอบว่า เชื่อ เชื่อว่าได้มาตรฐานกับไม่ได้มาตรฐานใช่ไหมเพราะงั้นแบบ A แบบ B แบบ C เนี่ยมันไม่มี มากกว่าน้อยกว่าเราก็ใช้แบบที่หนึ่งนะครับ step ที่หนึ่งจะใช้แบบที่หนึ่งก็เป็น เอช ศูนย์ เอช หนึ่ง นะครับ mu เท่ากับ mu ไม่เท่ากับนะแล้ว mu เขาให้ค่ามาเท่ากับเท่ากับหก นะครับอันนี้ก็ ให้เท่ากับหก นะ เอช ศูนย์ก็เท่ากับหก เอช หนึ่งก็คือไม่เท่ากับหกนะครับ แล้วทีนี้อ่านจับใจความนะ ก็คือ เอช ศูนย์เนี่ยคือแผ่นพลาสติก ได้ มาตรฐาน นะครับส่วนตรง เอช หนึ่งเนี่ยนะ ก็ลอกไปนะแต่เปลี่ยนคำว่าได้เนี่ยเป็นไม่ได้ นะเพิ่มคำว่าไม่แค่นั้นพอ นะครับ ทีนี้มาดูต่อไป step สองก็จะเป็น step ที่ง่ายที่สุดนะครับ อ่านี่นะครับ step สอง <coughs> นะครับก็เขียนระดับนัยสำคัญก็เขียนแค่นี้พออัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวมาดู step สามนะครับ เลือกสูตรที่ใช้ นะครับ step สามเนี่ย สถิติทดสอบใช่ไหม คืออะไร เราก็มาดูว่าเราทราบซิกมาหรือเปล่า อ่านี่ไงทราบ นะครับ ก็เขียนว่า เพราะ ทราบซิกมานะครับก็เลยใช้สูตรนี้ z เท่ากับ x bar ลบ mu ส่วนซิกมาส่วน root n นะครับ อขอโทษทีตกเฟรม ทีนี้ต่อไปใน step สามเนี่ยเราก็สามารถ ที่จะ คำนวณต่อไปได้เลยเราก็คำนวณไปนะครับ x bar เท่ากับเท่าไหร่ครับ x bar ก็คือ หกจุดห้า นะครับลบ mu mu เนี่ยเราก็มาจาก step หนึ่ง หรือตรงนี้ก็ได้นะก็คือหก ซิกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ก็แทนค่าไปลบอ่าไม่ใช่ลบนะหาร root n n ก็คือ สี่สิบเก้า นะครับ ทีนี้มาดูตัวเศษ ศูนย์จุดห้า หกจุดห้า ลบ หก ก็เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ต่อไปมาดูตัวส่วน <coughs> ก็เอาหนึ่ง หนึ่งจุดห้า หาร root สี่สิบเก้านะครับ ก็ได้ ศูนย์จุดสองหนึ่งสี่สองแปด นะครับ แต่เราอย่าเพิ่งกดล้างเครื่องนะ เดี๋ยวมันจะมีประโยชน์ นะครับ เพราะงั้นค่า z ก็ดึงลงมาก็ได้นะ ก็เอา ศูนย์จุดห้า ตัวเนี้ยนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็หารด้วยค่าค่าเนี้ยนะ แต่เรากด ans ไป มันจะเมมตัวเลข ศูนย์จุดสองหนึ่งสี่ อะไรยาวๆเนี่ยนะเข้าไปใน อ่านแล้วกดเท่ากับ นะครับ มันก็จะได้คำตอบมาคือ สองจุดสามสาม นะครับ อ่า z ตัวเนี้ยนะก็เรียกว่าค่า สถิติคำนวณนะ บางทีเนี่ยบางตำราเขาจะเรียก z cal นะ หรือ zc นะ z คำนวณ พวกนี้คือความหมายเดียวกันหมดนะครับ ต่อไปเรามาดู step สี่นะครับ ซึ่งเป็นสถิติอ่าซึ่งเป็น step ที่วุ่นวายที่สุด นะครับ เดี๋ยวเรียงกระดาษดีๆก่อนนะครับ เนื่องจากข้อนี้เนี่ยมันใช้กรณีไม่เท่ากับใช่ไหมครับ ไม่เท่ากับเนี่ยมันก็จะอยู่ในส่วนของตัวนี้ ไม่เท่ากับก็จะอยู่ในส่วนของกรณี A นะครับ เราก็ วาดรูปเลียนแบบกรณี A ไปก่อน นะครับอึ๊บ อ๋อลืมเขียน step สี่ อึ๊บ สูตรที่เราเราใช้ ในข้อนี้คือสูตรอะไรครับ คือสูตร Z นะ เพราะงั้นเราก็ไม่ต้องเขียน T เราก็เขียนแค่ Z นะครับศูนย์จุดวิกฤตมันก็จะมี สองจุดนะครับ แล้วก็ ลอกไป แรงเอาสองด้าน นะครับ แล้วทีนี้เราก็มาเขียนกระดาษทด นะครับ มาตีกระดาษทดข้างๆเขียนว่าจุดวิกฤต นะครับ เนื่องจากเราใช้สูตร Z นะ มันมีให้เลือก Z กับ T ใช่ไหม เราใช้สูตร Z เราก็ เลือกเฉพาะตรงนี้มาเขียนนะครับ จุดวิกฤตก็คือ Z alpha ส่วนสอง นะ เท่ากับ จุดจุด นะ แล้วก็เขียนไป นะ หรือ ลบ z alpha ส่วนสองเท่ากับ เขียนแค่นี้ก่อน ครับ อันนี้ค่อนข้างวุ่นวาย โอเค นะ step สี่เปรียบเทียบ นะครับ เอาละ ทีนี้ step สี่เนี่ย ขั้นตอนเยอะนะครับ อาจจะต้องทำหลายๆรอบหน่อย นะครับ เรามาเริ่มที่ อัลฟานะครับ อัลฟา มันเท่ากับเท่าไหร่ครับ จากโจทย์ข้อนี้ อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะเราก็เขียนตรงนี้ นะครับ เพราะงั้นมันจะได้ค่าอัลฟาส่วนสองก็เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง หารสอง คิดในใจได้ปะ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ เพราะงั้นค่า z ตัวนี้จะเป็น z เราก็เขียนในห้อยว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ทีนี้เราก็ไปเปิดตารางท้ายเล่ม นะครับ หรือถ้าใคร เมฟแล้วนะ จำค่าได้ก็ไม่เป็นไรนะ z ศูนย์จุดศูนย์ห้า อึ๊บ อ่า ก็ใช้ตารางเจ้าเก่านี่แหละนะ z เราก็ไปดูที่ ค่าอัลฟา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก่อนก็คือตรงชมพูเนี่ยนะ แล้วก็ปรึ๊บลงมาที่บรรทัดสุดท้ายเลยก็ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดหกสี่ห้า หนึ่งจุดหกสี่ห้า ครับก็เห็นไหม หนึ่งจุดหกสี่ห้า นะครับ อ่า อันนี้ก็คือจุดวิกฤตที่ทางด้านขวาของศูนย์ก็คือ หนึ่งจุดหกสี่ห้า นะครับ แล้วก็ลบ z อัลฟาส่วนสองก็คือลบ z อัลฟาส่วนสองแทนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า เพราะงั้นก็เท่ากับลบ หนึ่งจุดหกสี่ห้า นะครับ เพราะงั้น ตรงนี้ก็จะได้ลบ หนึ่งจุดหกสี่ห้า นะครับ ทีนี้จำ ค่าสถิติทดสอบจาก step ที่สามใช่ไหมครับ มันจะได้ z เท่ากับ สองจุดสามสาม เนี่ย เราก็มาเขียน z อ่า เราจะเลือกแบบไหนดี cal c หรือคำนวณ อ่ะ ใช้ c แล้วกันนะ มัน ย่อดี ก็ สองจุดสามสาม นะครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่า พื้นที่เนี่ยจากรูปเนี้ยมันถูกแบ่งเป็นสี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ สองจุดสามสาม เนี่ยมันควรจะ มันควรจะล่อนลงตรงส่วนไหนครับ มันก็ต้องเป็นส่วนที่สี่ นะครับ ทีนี้มันอยู่ในหรือนอกเขตวิกฤตครับ ก็อยู่ ใน เขตวิกฤตใช่ไหม เพราะอยู่ในเขตแรงเงา นะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ step ห้าเลย นะครับ ก็คือ step สรุป นะครับ เขาบอกว่า นะมันก็อยู่ในกรณีที่สองใช่ไหม ถ้าค่าสถิติคำนวณอยู่ในเขตวิกฤตจะปฏิเสธ เอช ศูนย์ นะครับเราก็สรุปไปว่า สรุป ปฏิเสธ เอช ศูนย์ นะครับทีนี้ก็ต้องมาดูที่โจทย์ นะครับว่าเราตั้งสมมติฐานไว้ยังไง ครับ ก็ ปฏิเสธ เอช ศูนย์ เราก็กากบาทตรง เอช ศูนย์ ซะ ติ๊กถูกตรง เอช หนึ่ง นะครับแต่ว่าเวลาเราสรุปเป็นคำพูดเนี่ยเราจะต้องเอา ตรงที่เป็น คำพูดประโยคคำพูดของ เอช ศูนย์ มาตอบนะครับ เอ้ย จะต้องเอาคำพูดของตรงที่เราติ๊กถูกมาตอบนะครับก็คือสรุปว่าแผ่นพลาสติกเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐาน แผ่นพลาสติก ไม่ได้ มาตรฐาน ขอโทษทีตกตกเฟรมไปหลายครั้ง นะครับแล้วก็ ที่ระดับ ที่ระดับนัยสำคัญ เราก็ไปดูที่ step สองนะครับระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเวลาสรุปเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือสรุปว่าปฏิเสธหรือยอมรับ เอช ศูนย์ ส่วน step ส่วนประโยคที่สองเนี่ยสรุปเป็นคำพูดให้ได้ใจความ นะครับสั้นๆหรือยาวๆส่วน step ที่สามเนี่ย ก็อ้างไปด้วยว่าเราตั้งที่ระดับนัยสำคัญเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นคำตอบ เดี๋ยวจะให้ดูภาพรวมของชุดนี้อีกทีนึง นะครับ นะ step อันนี้แกะโจทย์นะครับบรรทัดนี้แกะโจทย์อันนี้ก็ step หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น step สี่ step ห้านะครับก็หาวิธีลอกเอาเลยกัน